ร่วมจัดไปโดย Yamaha Tree City เครื่องดื่มโค้ก
กลับสู่เบรกที่สองค่ะ กีฬาโดนๆค่ะ เมื่อกี้เราได้เกริ่นกันไปแล้ว บอกว่าดาราฮอลลีวูดมาดู Thailand Super Series ที่เมืองไทย
ไทยแลนด์เลยนะ
Thailand ตื่นเต้นไงคะ
รอเรือชัดเป๊ะเป๊ะคุณผู้ชมครับ
ดารา ดาราฮอลลีวูด
Thailand Super Series
ตื่นเต้น
ซึ่งต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยคอนเซปต์หรือว่าธีมที่เขาพยายามจะเชิดชูก็คือทีมเวิร์กเพราะว่าคนแข่งอย่างเดียวสำคัญแต่กว่าจะมาแข่งได้ต้องมีอะไรครับมีตังค์ฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ ถูกต้อง
ไม่ใช่ <laughs> ต้องมีเขาเรียกทีมเบื้องหลัง
ค่ะ
มีคนคอย
สนับสนุน
ใช่มีคนคอยเช็ครถเช็คเครื่องเช็คยางเช็คที่นั่งเคลื่อนย้ายรถ
ค่ะ โอ้อะไรอย่าง ยังไง
ทุกอย่างทีมงานทุกอย่างคือทีมเวิร์ก
อืม
แล้วมาครั้งนี้ได้ข่าวว่าดาราฮอลลีวูดมาด้วย
ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือพี่วิน
พี่วินครับผมพี่วินมอไซค์
ถูกต้อง ไม่ใช่ค่ะวินวินมอไซค์ที่เติมดีเซล
ครับผม
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ วินดีเซล
อ๋อวินดีเซล
ถูกต้อง
วินดีเซลเป็นหนูนักแสดงชื่อดัง่
ดาราใช
จากหนังเรื่อง The Fast and the Furious
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ถูกต้อง
เร็วระห่ำคว้านรกพิฆาตฟ้า
อันนี้พี่แต่งเอง
ไม่เห็นเป็นปกติเวลามีหนังไทยก็จะ The Fast and Furious ก็คือแบบเร็วระห่ำ
คว้า แรงอ่า
อ่านได้ถูกนะคนชอบพูดกับผมผิดเยอะฟังแล้วผมคันหูมาก
ฟาดฟาดอย่างนี้ใช่ไหม
โอ้นี่คือฝรั่งอ่านเนี่ยดูปากพี่แชมป์อ่านได้ถูกคือ Fast and Furious
Fast and Furious
คนไทยชอบอ่านโอ้ยดู Fast ว่าเฮ้ยดู Fast Fast ดู
ฟาดฟาดโอ้ยอะไรกันเลย
Fast ยัง Fast ดู Fast ยัง
ฟาดตอนแรก
Fast แปลว่าอะไร
ก้นเหรอ
Fart แปลว่าตด
ตด
นะฮะคุณผู้ชมฉะนั้นมันคือจะอ่าน
ใกล้เคียง
fast หรือ fast ก็ได้นะครับ
Fast
แต่เพิ่ม เข้าไปหน่อย
อ๋อ
อย่าไป fast fast นี่ตด
ตด
อ่า Fast and Furious ก็คือตดมันระห่ำนะฮะเป็นชื่อเรื่องที่ผม
ท้องเสีย
ไม่อยากจะเข้าไปดูจริงๆอ่ะมาเข้าเรื่อง Thailand Super Series กับดาราฮอลลีวูดจัดไปฟัดฟาด
Thailand Super Series คือการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบที่ดีที่สุดในอาเซียน รวมนักขับและรถซุปเปอร์คาร์กว่า สามร้อย คันจากทั่วโลก ไม่ต้องบินไปต่างประเทศ แฟนๆมอเตอร์สปอร์ตชาวไทยก็ได้ฟินกันแบบใกล้ชิด ล่าสุดในสนามที่ สาม สนามรองสุดท้ายของปีนี้ที่พีระอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดชลบุรี เป็นการแข่งขัน race ที่ ห้า และที่ หก โดยครั้งนี้เน้นเรื่องสปิริตของทีมเวิร์กเพราะการจะประสบความสำเร็จได้นั้น ทุกคนต้องทำงานร่วมกัน ตั้งแต่คนดูแลรถ คนเปลี่ยนยาง staff และนักขับ ก่อนการแข่งขันจะเริ่มขึ้น คนทั้งสนามฮือฮากันสุดๆ เมื่อนักแสดงฮอลลีวูดบุกมาดูด้วย นั่นก็คือวินดีเซล นักแสดงจอมบู๊ที่รู้จักกันดีในบทบาทของดอมโทเรโต จากหนังสุดฮิตอย่าง The Fast and the Furious คนเข้าไปรุมถ่ายกันเพียบเลยนะฮะ แต่ที่เห็นพี่วินแกยืนนิ่ง ๆ แบบนั้นก็เพราะว่าเป็นหุ่นขี้ผึ้งที่ทางมาดามทุสโซจัดไปนำมาสร้างสีสันในสนามนะครับ เอาใจสาวๆไปแล้ว ตอนนี้ต้องเอาใจหนุ่มๆบ้างแหละครับ นี่ครับ สาวสวย ใหม่สุคนธวา และแอรินยุคตทัศน์ก็มางานนี้ด้วย เอาละครับมาดูการแข่งขันกันฮะ race ห้า ในการแข่งขันรุ่นซุปเปอร์คาร์คลาส สาม แชมป์ตกเป็นของกรันสุภพงศ์ที่ สอง เป็นเดชพลโตยิ่งเจริญ ส่วนที่ สาม คือธนพลทองเจือ หรือพีททองเจือ ส่วนในรุ่นซุปเปอร์คาร์คลาส สอง วรวุฒิพิรมภักดี เจ้าของ เฟอร์รารี่ สี่ห้าแปด อิตาเลีย ขึ้นนำรวดเดียวจบเป็นแชมป์ใน race นี้ ที่ สอง เป็นเครกคอริส นักขับนิวซีแลนด์ และภูริศพิรมภักดีจากทีมสิงห์มอเตอร์สปอร์ตเข้าเป็นที่ สาม วันต่อมา race หก ในรุ่นซุปเปอร์คาร์คลาส สาม กรันสุภพงศ์ยังคงฟอร์มฮอตต่อเนื่องนะครับ คว้าแชมป์สอง race ติดต่อกันในสนามนี้ ที่ สอง เป็นพีททองเจือ และส่วนเดชพลโตยิ่งเจริญเข้าเป็นอันดับ สาม ครับ ส่วนในรุ่นซุปเปอร์คาร์คลาส สอง แจ็คลำวาด ตัวพ่อลูกครึ่งไทยนอร์เวย์เข้าเส้นชัยเป็นอันดับหนึ่ง ส่วนกันตศักดิ์กุสิริ จากสิงห์มอเตอร์สปอร์ตเข้ามาเป็นอันดับ สอง นะครับ และอันดับ สาม เป็นของเครกคอลิส นักแข่งชาวนิวซีแลนด์ สนามสุดท้ายของปีนี้แฟนๆมอเตอร์สปอร์ตห้ามพลาดนะครับ เพราะจะปิดเมืองบางแสนให้ประลองความเร็วกันแบบสุดอลัง ในบางแสน Thailand Speed Festival สองพันสิบห้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ และหากใครที่ไม่สามารถไปชมแบบติดขอบสนามก็เข้าไปดูการถ่ายทอดสดทางเว็บไซต์ได้นะครับ รวมถึงมาร่วมลุ้นกันนะฮะว่าใครจะได้แชมป์ปีนี้ไปครอง
คุณผู้ชมเมื่อกี้คือสนามพีระ
อื
ที่ชลบุรีแต่ต้องบอกอย่างนี้คุณวิวคุณผู้ชมอากงอาม่าที่ดูอยู่ที่บ้าน
มค่ะ อากงอาม่า
สนามต่อไปบางแสน
ว้า
บางแสนนี่ไม่ธรรมดาเพราะมันเป็นงานใหญ่ปิดทะเลแข่งเลย
วติดทะเลเลย ไม่ใช่
ไม่ใช่
ปิดเมือง
ปิดเมืองแข่ง
ปิดทะเลจะปิดได้ไง เอ๊ะ
พูดให้อลังการไง
อ๋อ
รู้จักไหมเคยเห็นไหมที่เขาบอกว่าต้องไปนั่งเครื่องบินไปที่โมนาโกไปดูเออแข่งรถแบบ
อะไรคะ อ่า
ติดชายหาดไม่ต้องไปโมนาโกโมนาโก
บางแสน
แนะนำเลยบางแสน
ใกล้ๆนี่เองชลบุรี
รับประกันคุณผู้ชมครับ fast fast
Fast อุ้ย
สุดๆพูดน้ำลายไหลคือถูกฮะ
เวลาพูดอะไร
fast fast เนี่ยไม่เปลี่ยนนะ fast
โอเค
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญที่สุดที่ผมคุยก็คือเป็นถ้วยที่อร่อยมาก
ถ้วยที่อร่อย
นะครับ ครับผมโค้กครับ
อะไรคะอ๋อ
เป็นทัวร์นาเมนต์ปั้นเด็ก
ค่ะ
มีหลายคนเกิดจากทัวร์นาเมนต์นี้
ใช่แล้วดังๆนั้นเลย
คุณวิวรู้จักดีว่าไหนไล่ให้พี่ฟังซิว่าโกหลังกลางตัวรุกมีหมด
มีหมด ใช่แล้วค่ะ
ใครบ้างที่ดังๆเอาดังๆนี้ที่เกิดจากโค้กครับ
เอาโกก่อนเนาะโกก่อน
โกโกโก
นั่นคือพี่ตองกวินบินได้นั่นเอง
กวินบินคว้าอะไรสักอย่างนะฮะ
คว้ามันหนาวเอาไม่ใช่
ไม่ใช่คุณเป็นเฮ้ยมะนาว
อ่าพี่เองย้ำ
นั่นเป็นชื่อในวงการเขาเหรอฮะกวินบินคว้ามะนาวนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะส่วนกองหลังนั่นก็คือพี่อุ้มธีรทร
อุ้มคว้าอะไรครับ
คว้าอะไรเดียว
คว้าน้องเบสนะฮะ
คว้าน้องเบลคว้าได้แล
คว้าหัวใจ้เอาไปรู้อีกมันก็คว้าได้แล้วอ้าว
ว
กองข้าง
กองกลางนั่นก็คือตังสารัตอยู่เย็น
สารัตอยู่เย็นคว้าอะไร
อยู่อยู่ไม่สุข
เพราะพกมือถือสามเครื่องนะครับผมเฮ้ยนี่รายการแฉนักบอลไหมเนี่ย
มีลาย มีลายเยอะมากโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ชักเริ่ม ชักเริ่มชักเริ่มชักเริ่มไม่ค่อยดีแล้วอ่ะตัวรุกตัวรุก
ตัวรุกก็คือเมสซี่เจ
เมสซี่เจคว้าอะไรครับ
ชอบนางสาวไทย ชอบคนมีมงกุฎ
อ๋อมีหน้าเขาชอบอะไรกับเกี่ยวกับมงมงเขาเลยไปทำหัวหยกหยอยอะไรอย่างนั้นใช่ไหม
เขาชอบผู้หญิงสวยๆค่ะ
เข้าเรื่องเหอะไปผมว่าไปพาดพิงเดี๋ยวเราจะไม่มีเพื่อนคบแล้วนะเนี่ย
ไม่ได้พลาดสิอุ้ยรักกันรักกัน
เล่น เล่นเล่นเล่น รักกันเนี่ยไปถามเขาหรือเปล่า
เจไม่โกรธหรอกวิวรู้
นี่
ค่ะพูดถึงเรื่องเจจบไปแล้วพี่แชมป์ตอนนี้นะคะโค้กคัพนะคะจะคัด
พอเถอะครับ
เลือกให้เหลือแปดทีมสุดท้าย
ครับ
แต่ตอนนี้เข้าไปแล้วสามทีมพี่ขำทรงผมเจใช่ไหมเนี่ยแล้วมองผมดูเอ๊ะเหมือนเหมือนเจหรือเปล่า
ครับอารมณ์ดีนะฮะอ่ะคือรอบแปดทีมสุดท้ายตอนนี้เราได้สามแล้วนะครับมาดูกันนะครับว่าสามทีมซึ่งจองตั๋วในรอบแปดทีมสุดท้ายแล้วเป็นใครโค้กคัพบอกจัดไป
เข้าแล้วสาม ค่ะ
โค้กคัพคือการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในโครงการที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด ซึ่งในปีนี้กลุ่มบริษัทโคคาโคล่าจัดไปเป็นครั้งที่ สิบเก้า แล้วนะครับ ภายใต้คอนเซปต์ The Beginning of All Dreams หรือจุดเริ่มต้นของทุกความฝัน เพื่อพัฒนาฟุตบอลไทย ปั้นนักเตะเยาวชน สู่การเป็นนักฟุตบอลอาชีพ และครั้งนี้ก็จัดไปครับแบบพิเศษกว่าเดิม เพราะเปิดโอกาสให้กับเยาวชนทั่วประเทศได้เข้าร่วมแข่งขันนะฮะ คือนำทีมเยาวชนจากไทยพรีเมียร์ลีกดิวิชั่นหนึ่งและลีกภูมิภาค แบ่งออกเป็น แปด กลุ่ม ตามภาคหรือโซนต่างๆ แชมป์ของแต่ละกลุ่มก็จะได้ผ่านเข้าไปแข่งในรอบ แปด ทีมสุดท้าย โดยจะถูกจับสลากประกบคู่ เพื่อแข่งแบบเหย้าเยือน ผู้ชนะได้ผ่านไปแข่งในรอบรองชนะเลิศ หรือ สี่ ทีมสุดท้าย ซึ่งแข่งแบบเหย้าเยือนเช่นกัน ก่อนจะไปสู่นัดชิงชนะเลิศ ตอนนี้เราได้แชมป์ สาม กลุ่มแล้วนะครับ กลุ่มแรกคือโซนกรุงเทพมหานคร แชมป์ได้แก่เมืองทองยูไนเต็ด กลุ่มที่ สอง โซนภาคตะวันออก แชมป์เป็นของชลบุรี เอฟ ซี และโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมีเซอร์ไพรส์ครับ เมื่อแชมป์ตกเป็นของอุดรธานี เอฟ ซี ที่เข้าร่วมการแข่งขันโค้กคัพปีนี้เป็นปีแรก ขอแสดงความยินดีกับทั้ง สาม ทีมด้วยนะครับ แล้วก็มาร่วมลุ้นกันอีกว่าอีก ห้า ทีมที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายจะเป็นใครช็อตเด็ดจะเป็นอย่างไร เราเตรียมจัดไปเร็วๆนี้แน่นอน แชมป์ จัดไปขอแนะนำทริปสุดมันส์ตะลุยแดนอังกฤษที่เครื่องดื่มแมนซัมจัดไป พาคุณไปเมืองแมนเชสเตอร์ เมืองอันดับหนึ่งของบอลอังกฤษ กติกาง่ายๆ เพียงฉีกฉลากและดูรหัสข้างขวด หรือดูรหัสใต้ฝาห่วงกระป๋อง ดูแลตัวเอง แล้วมาร่วมลุ้นไปทริปสุดมันส์ตะลุยแดนอังกฤษ เชียร์คู่ดาร์บี้แมตช์ถึงเมืองแมนเชสเตอร์กันนะครับ
ส่วนช่วงหน้าค่ะ Here we are แล้วก็คือ
ใครชอบดูสุนัขอันนี้น่ารักมากนะครับแต่สุนัขตอนนี้อาจจะมีคนซื้อกระจับให้สุนัขใส่ก็เป็นไปได้นะฮะเพราะเรื่องต่อไปนี้น่ารักเดี๋ยวช่วงหน้าเฮียวีห้าฮือแชมป์
จัดไป
พี่แชมป์ก็ดูหน้าตาเป็นคนรักสุนัข น้องวิวก็หน้าตาเป็นคนรักสุนัข สุนัขพันธุ์อะไร ที่เดินแค่วันเดียว
เว้ยพูดดีๆเดี๋ยวพิธีกรโมโห
จ้ะ เอาเป็นว่าหมาในคลิปนะฮะเป็นหมาที่สบายที่สุด
ครับ